นี่ก็อัดเข้าไปที่แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
อ๋อแบตเตอรี่
หน้าที่ทำงานของ charger
แล้วก็เอาไฟออกมาใช้
ถ้าเราไม่เข้าแบตเตอรี่เราเข้าแอร์เลยได้ไหม
เข้าแอร์เลยได้ไหม
ไม่พอ
มันขึ้นอยู่กับแอร์ตัวนั้นใช้กี่วัตต์ นะครับ
ตัวนี้ charger รุ่นอะไรของอาจารย์ยี่ห้อ เอ็ม พี พี ที หรือว่า
เอ็ม พีพี ที Solar
อ๋อไม่ได้ พี ดับเบิลยู เอ็ม
ไม่ใช่ เอ็มพี
นะฮะเอ็ม
พี ทีนะ
พี พีที
อันนี้ขนาด
อันนี้อันนี้แบตเตอรี่ใช้ลิเธียมหรือหรือตะกั่วกรด
เลือกได้
เลือกได้
มันกดเลือกได้
อ๋อ
มันกดเลือกได้ ว่าจะใช้แบตชนิดไหน นะนี่สามสิบแอมป์
สามสิบแอมป์
สิบสองโวลต์ก็ได้ยี่สิบสี่โวลต์ก็ได้
ยี่สิบสี่โวลต์ก็ได้ปรับอัตโนมัติ
auto
อ๋อตัวนี้ต้องมีแดดถึงจะทำงาน
เวลาใช้งาน ต่อ ต่อไอ้นี้ก่อนนะ
โซล่า
ต่อจากแบตก่อน
ต่อแบตเข้าก่อน
ต่อแบตเข้ามาก่อนนะครับ
อ๋อต่อโหลดก่อน
ให้ให้
ให้นี่ทำงาน
ให้เครื่องอ่ะ มันทำงานก่อน คือเขาเรียกอะไรเผาหัวก่อน
เผาหัวต้องหยอดน้ำก่อน
ให้เครื่องมันทำงานก่อนให้มันเซตตัวเองก่อน
ให้ boost ให้มัน boost ก่อน
แล้วค่อยต่อโซลาร์เซลล์
ต่อโซลาร์เซลล์
ไฟที่ออกมานะครับไฟที่ออกมาก็ยังเป็น ดี ซี อยู่นะครับ เป็นไฟ ดี ซี อยู่เป็นไฟแบตอยู่นะครับออกมา
ไอไอ
ออกมาแล้วไปต่อที่แบตมันก็จะชาร์จโดยอัตโนมัติ
ยูเอสบี ชาร์จโทรศัพท์ได้เลย
อ่าชาร์จโทรศัพท์ได้ แต่อย่าเลยหัวชาร์จแล้วดีกว่า นะครับมันนี่ไฟอาจจะไม่เสถียร
อืมไปต่อข้างนอกดีกว่าต่อผ่านในตัวอินเวอร์เตอร์ดีกว่าง่ายกว่า ต้องมีอินเวอร์เตอร์ต่อต่อผ่านตรงนี้ใช้ผ่านตรงนี้ดีกว่า
ไฟที่ออกมานี่ตรงนี้นะครับ ไฟที่ออกมาตรงนี้เราจะเข้าตัวนี้ เข้าอินเวอร์เตอร์
ครับ
นะครับ
ไฟที่ออก
ไฟที่ออกมาจากตัว charger
ไฟไฟดี ซี ที่ออกมาจากเครื่องบนอ่ะใช่ไหมก็
อ่า
ต้องมาเข้าตัว
ต้องมาเข้านี่
ครับ
เพื่ออะไร
แปลงกระแสไฟ
เป็น
เป็นไฟสลับ
ไฟสลับไฟ
อ๋อไฟเอ ซี
แอล เอ ซี
เพื่อมาใช้กับของในบ้าน
ครับ
อาจารย์คะน่าแสดงว่าตัวนี้ก็คือ charger ก่อนลงถ้าลงแบตก็คือลงแบตก่อนถึงจะเป็น
ลงแบบ มันได้สองอย่าง
ตัวอินเวอร์เตอร์
ได้สองอย่างเลยครับ อันนี้เข้าไป
ถ้า
เข้าแบต
อ่าค่ะ
หรือจากแบตมาก็ได้
ไม่เข้า เข้าแบต
อ่าอันเนี้ยไฟ ดี ซี เนาะอ่าไฟ
ค่ะ
ดี ซี ต่อเข้าแบต
ค่ะ
และตัวนี้
แปลง
จากแบตมาต่อเข้านี่ก็ได้
อันนี้อาจารย์ไม่เอาตัวบน
หรือจากอีนี้เข้าอีนี้ก็ได้ ได้สองแบบ
อาจารย์ ไม่เอาบนละไม่เอาเอาแผงมาเข้านี่เลยได้ไหม
ไม่ได้
เพราะ
แผงมันเป็นไฟ ดี ซี
ดี ซี ตอนนี้มีต่อ ดี ซี ไหม
อันนี้ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อแรงดันคงที่
แสดงต้องผ่านนู่น
ใช่ต้องผ่านนี้ให้มันเรียบ ต้องผ่านนี้แล้วก็ต้องผ่านแบตด้วย
โอ้ต้องผ่านแบตด้วย
ใช่ครับไม่งั้นมันจะแปลงไม่เรียบ มันจะไม่ทำงาน
ตัวนี้สามารถต่อมาจากเอ่อแผงเอ่อแผ แล้วก็คือมาต่อที่ charger
ไอ้ตัวนี้คือตัวแปลง
ตัวแปลง
แปลงให้เป็นไฟบ้าน
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้คือตัว
ชาร์จ
ชาร์จ จัดการระบบโซลาร์เซลล์
ก็คือจากจากโซลาร์เซลล์ลงมา
จากโซลาร์เซลล์ลงมาที่ตัวนี้
ต้องตรงต้องตรง
อ่า
ให้
ตัว
แล้วตัวนี้
ให้กระแสมันเรียกมันเถอะ
ตัวนี้เข้าแบต
อ่าตัวนี้เข้าแบตทำหน้าที่ชาร์จชาร์จเข้าไป แล้วจากแบต
ดึงเข้าตัว
เอามานี่
เพื่อออกมาข้างนอก
อ่าออกมาเป็นไฟ
ไปบ้าน
บ้าน อ่า โอเคนะ อ่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าต่อเลย จัดเลย โอ้สัปดาห์หน้าเข้าพรรษา
สัปดาห์ละ สัปดาห์ของสัปดาห์ถัดไป
ไม่ใช่อาทิตย์นี้ลืมหมด
นะอาทิตย์นี้มันไม่มีแดดไง
<laughs> หรือหมด
มันไม่มีแดดอดเลย
<laughs> ถ้าเกิดอาทิตย์หน้าไม่มีแดดก็เลื่อนถัดไปอีกอาทิตย์หนึ่ง
ก็จะลืมยิ่งกว่าเดิม
มันจะไม่มีแดดทุกอาทิตย์
<laughs>
เออ อ่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะเจาะ
มันไม่เป็น มันไม่เป็นใจเราเลย
นะ
ตอนยังไม่เรียนแดดเปรี้ยงเลย
<laughs>
อาทิตย์หน้าเรียนเปล่าอาจารย์
ถ้าไม่มีแดดจริงเดี๋ยวเรา
หยุด
สปอตไลท์จี้เลย
เจ้
สปอตไลท์จี้โซลาร์เซลล์เลย
อยากรู้อยากเห็น
มาไม่ได้แล้ว
มันจะมีนี่อยู่
อาทิตย์หน้าเข้าพรรษาอาจารย์หยุด
มันมีสัญลักษณ์
อาทิตย์ยี่สิบสองยี่สิบสามหยุดครับ
ยี่สิบสองยี่สิบสามหยุด
ครับผมเป็นเข้าพรรษาแต่เป็นข้าราชการก็หยุดจันทร์อังคารไปเลยเขาชดเชย
มีสัญลักษณ์อยู่ต่อง่าย
ที่เข้าไปดูฮะเพราะเข้าพรรษายี่สิบสองวันเสาร์ยี่สิบสามวันอาทิตย์ ใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิดนะอาทิตย์หน้าอาทิตย์ ยี่สิบอ่า อันนั้นเข้าพรรษา
นี่ไง อ๋อเข้า เข้าพรรษายี่สิบยี่สิบเอ็ด
อ่ายี่สิบยี่สิบยี่สิบเอ็ดเออถ้าจำไม่ผิดอ่ะยี่สิบยี่สิบอ่ายี่สิบสองยี่สิบสามก็ชดเชยราชการ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด อ๋อ
<laughs> เราหยุด วันวันเสาร์
ราชการเขาก็หยุด
หยุดเพราะมันตรงกับวันหยุดเราเลยไม่รู้มันมีวันหยุด
ก็คือยี่ยี่สิบเขาก็หยุด
อ่าวันเสาร์อาทิตย์เขาหยุดไง
แล้วก็ ยี่สิบเจ็ดด้วย
อ่าใช่ใช่โอเค ตัวนี้เป็น เอ็ม พี พี ทีแต่ถ้าเป็น
พูดง่ายๆว่าทำให้
ใช้
ทำให้ ดี ซี เกษียณเพื่อไปเข้าหม้อ
อันนี้คือให้ชาร์จลงมีหน้าที่ชาร์จลงแบตเตอรี่
ชาร์จลงแบตเตอรี่
ครับ
กระแสจะนิ่งอาจารย์ถ้าเราใช้อีกยี่ห้อหนึ่งเป็น เอ็ม พี พี ที ได้ไหม
ได้
ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
แล้วจากแบตเตอรี่มาเข้านี่หรือว่าจากนี่มาเข้านี่
จะมันได้ทั้งสองอย่างเลยได้สองอย่างเลย
ในสองอย่าง
จากนี้เข้านี่
ต้องเอาตัวนี้ไปเข้าตัวนั้นก่อน
จากแบตจากแบตออกมาเข้านี่ก็ได้
เรา เราต่อจากโหลดเข้านี่
อ่าได้ได้
หรือว่าเอา
เท่านี้
หรือว่าเอาจากอีนี้อันนี้จากแบตก็ได้
จากจากแบตเตอรี่
แต่ถ้าไม่มีแบตก็ต่อไปใช้ได้เลยได้ได้ไหมอาจารย์ได้เลย
ถ้าไม่มีแบตอ่ะ มันจะใช้อันนี้ได้อย่างเดียว
ได้ไฟอย่างเดียว
ได้ไฟ ดี ซี อย่างเดียว
ไฟ ดี ซี โอเค ไฟดี
ได้ไฟ
ซี อย่างเดียว
ไฟ ดี ซี เอาไปใช้อะไรได้บ้างอ่ะ ก็พวก
ไฟ ดี ซี พัดลม ดี ซี ได้ใช่ไหมอาจารย์
อ่าพัดลม ดี ซีได้ต่อตรงได้
พัดลมเกี่ยวเกี่ยวของ ดี ซี โอเค
มอเตอร์ได้
มอเตอร์ ดี ซี โอเค
อย่างนี้เป็นชุดนอนนาได้
ได้
จะแพง
นอนรีสอร์ทก็ได้
แล้วนอนรีสอร์ท
รีสอร์ทได้
ถ้าเราใช้ไฟของรีสอร์ทนะ <laughs> เราไม่ได้ใช้ไฟอันนี้ แล้วจะมี
พันหกร้อยวัตต์ Inside Wave ตัวนี้น่าจะแพง
นอกเรื่องอีกแล้ว
อันนี้คือเราจะเลือกแบตแล้ว
อยู่ เนี่ยขอดู
ครับผม
ตัวนี้กันดูดิ
ว่าเราจะใช้แบตกี่โวลต์
อันนี้เป็น
อ่าสิบสองโวลต์กี่แอมป์
solar charger ยี่ห้อ
สิบห้าแอมป์
ต้อง
เอ็ม
ก็คือ
ใช้สองลูก
พีพีที
ระบบอ่าระบบที่เราคำนวณมาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
เอ็ม พีพีทีนะจะมี
ใช้สองลูก
อ๋อ
ด้วยกันรู
ใช้สองลูกแล้วเราก็ต้องซื้อ
อ่าทีนี้เราจะไปซื้อโซลาร์เซลล์มา
มีหมดหกรูมีแผงมีแบตมีไฟ
จะต้องซื้อขนาดไหน จะซื้อ ก็ดูว่าท้องตลาดมันมีขายอะไรเราก็ติ๊กยี่สิบสี่ นี้ห้าร้อยห้าสิบวัตต์แผงเนี่ยห้าร้อยห้าสิบวัตต์
เอ็ม พี ดี ที
แล้วก็กดดูว่าปึ้ง
อ่ะโอเคครับ
หนึ่งแผง
ใช้อ่าใช้แผงเดียว
นี่ ดี ซี
อ่า
เอ ซี output มันออก
อ่าเดี๋ยวก่อน
เอาไฟนี้ไปใช้
โอเคใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องครับโอเคเห็นละ ตอนนี้
step controller อันนี้
sine wave
controller ตัว controller มัน
ตัวนี้อินเวอร์เตอร์จะเป็นตัวธรรมดา
controller เนี่ย controller charger เนี่ย
ยี่สิบแอมป์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมโอเค
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ติ๊กยี่สิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเรากดปุ๊บยี่สิบแอมป์คือขนาดของ
อ่า
charger เนี่ย
แดดไม่มีมาเลยจะได้ต่อสักหน่อย
อันนี้สามสิบ
สายจะได้ต่อสักหน่อยแดดไม่มาให้เนี่ย
ไอ้ตัวนี้
ได้
อันนี้เล็กๆอันนี้เล็กๆก็เหมือนกัน
ไอ้ตัวนี้ต่อตรงไหน
นี่อันเดียวกัน
ไงแต่มันแต่มันเล็กไง
โอ้ตัวเดียวกัน
อันเดียวกัน
บัตรบัตรมันจะเล็กกว่าเห็นไหมอันนั้นแค่
อันนี้สองร้อย
สองร้อยอันนั้นต้อง
อันนั้นพันหก
อันนี้พันหก
พันหกก็จะดีกว่า
โอเคครับครับ
ไอ้ตัวนั้นเป็น sine wave อาจารย์ตัวนั้นน่ะ
อ่านี้
น่าจะเป็น sine wave ไหม
มันจะมี sine wave กับ pure sine wave
pure sine wave ไหมตัวนั้นน่ะตัวที่เสียง
มี pure sine wave เปล่าถ้าเป็นรุ่นใหม่จะเป็น pure sine wave
อันนี้อันนี้อันนี้อะไรอ่ะลูกสัญลักษณ์มันคือ
pure sine wave
A
สัญลักษณ์อันนี้สัญลักษณ์กระแสสลับครับ
เอซีใช่ไหม
เราจะสลับ
อ๋อกระแสสลับ
ถ้ารุ่นใหม่ๆจะมันจะเขียนว่า pure sine wave มันจะเสถียรกว่า
เสถียรกว่าโอเคโอเคนี้เอง
จะพัฒนามาเรื่อยแหละ
โอ้โอเคครับวันนี้ก็
แล้วก็ท้าย
อาจารย์สอนแล้วตามคู่มือนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตาม ช่องเตย YouTube พาเที่ยวชมและก็เตยอินชลันพาเที่ยวชมนะครับ สัปดาห์หน้าหยุดครับก็เป็นวันเข้าพรรษาอาจารย์หยุดหนึ่งวันแล้วก็ สัปดาห์นี้ก็มาเรียนแล้วก็มาเจอกันอีกที ครับ
หมดไฟแล้วนะหมดไฟแล้วนะ
อาจารย์ก็สอน ให้ดูเครื่องมือ
ถ้าหากว่าเราไม่ได้ต่อจากแบตมาหาตัว
ครับ
charger แต่
โอเค
ว่าเราต่อจากแท่นมาหา charger
โอเค
ครับมัน error
เราสามารถเซตไม่ให้
โอเคครับ
ถ้าเราเกิด
โอเคนะ
แล้วเซตว่า charger
ได้ได้ได้ก็ถอดแล้วก็เอาแบบ ก็คือมันจะอย่างนี้ไม่ผ่าน เดี๋ยวอย่างนี้ถ้าเรา
เพราะผมทำแอร์มันต้องเดินทาง
เสียบเข้าแดด
แต่ว่าแต่ว่าตรงเย็น
มันจะฟ้องเลยว่า
ลมเยอะ
ใกล้
กลางคืน
เป็นรีสอร์ทไอเป็น
จะฟ้องเลยว่ากลางคืนเพราะมันไม่มีไฟ
หมด หมด
แต่พอมีไฟแผงเข้ามาปุ๊บ ดวงจันทร์มันจะหายไป
ครับ
แค่นั้นเองอ่า แค่นั้นแหละ หลักการมันแต่ถ้าเราเราใส่เข้าไปเลยปึ้งคือเหมือนคล้ายเครื่องมันยังไม่เปิดเลยอะ เราใส่โซลาร์เซลล์เลยปึ้งมันไม่รู้เรื่องหรอกว่ามันกลางวันกลางคืนแล้วมันก็จะไม่ทำงาน มันต้องใส่แบบ
เพราะมันต้องมีไฟก่อน
อ่าต้องให้มันเซตตัวมันเองก่อน
ว่างั้น
ถามอาจารย์นิดนึงไอตัวรูสองรูข้างล่างนี่อีกรูอะไรตรงนี้ อีกข้างๆอะฮะนี่นี่รูนี้
อ๋อนี่รู้อะแดปเตอร์เฉยๆอย่าอย่าไปเสียบนะครับมัน
จะจะเสียบก็ได้ไม่เสียบก็ได้
มันไม่เสถียรนะครับ
อ๋อก็ทำมาให้เฉย
อย่าไปเสียบเลยไอ้พวกนี้ก็อย่าไปเสียบ
ครับอ๋อให้ใช้แค่หกรูนั้นพอ
เราเสียบ เราแค่เสียบของเราพอ
โอเคใช้แค่หกรูของช่อง โอเคครับ
อันนี้คือ
เข้าไปยังไฟ
ไฟออก
ไฟออก อันนั้นไฟออก
คือปกติแล้วถ้าหากว่านี่เราไปใช้ไฟตรงถูกไหมคะไม่ต้องไปเก็บไฟแบต
ครับไฟดี ซี อ่าไฟ ดี ซี ก็คืออันนี้เราต่อเข้าแบตใช่ไหม
ไฟตรง ต่อเข้าแบตเพื่ออัดไว้ก่อนอันนี้คือจะใช้เลย
โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์มันจะเข้าแบต
แบต
แต่นี่เอาไปใช้เลยเลย
อ่า
โอเค
เอาไปใช้ได้เลยก็มีสองของทาง
ค่ะ
ก็ใช้ตรงนี้ได้
ค่ะ
แล้วก็ใช้ตรงตรงขั้วแบตได้
แบต
อ่าค่ะ
โอเค
ไม่เก็บอันนี้ต้องการเก็บ